ครับสวัสดีครับมาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัว สาม ดอก หนึ่ง จุด เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับ บาเลต dsr ซองเงินนะครับ สายสไนสายซองมีครบนะครับ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สาม ดอก สอง จุดนะครับ ยศสวยๆ สาม ดอกนะครับผม ปืนวันหลายเดือนนะครับ ตัว ร้อยสามสิบสอง อย่างละเดือน ไอเทมพร้อมลบหน้ากากเหลือนะครับผม หน้ากากเหลือเป็นเดือนมาดูรายละเอียดตัวละครครับ คิวแสนห้าคิวหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ headshot ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ครับพอยสามเดือนสาม cash เหลือ แปดสิบเก้า บาทนะครับผม ฉายาครบหมดทุกช่องสมบูรณ์แบบครับ เปลี่ยนได้หมดยกเมลนะครับตัวนี้ อาร์คถาวรตัวนี้ สี่พันห้าร้อย โอนหรือ wallet นะครับลืมบอกราคา สี่พันห้าร้อย โอนหรือ wallet ห้าพันห้าร้อย ทรูนะครับ สาม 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 หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สี่ สาม สาม หนึ่ง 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 เจ็ด สิบ เจ็ด ครับผม สอง หนึ่ง สาม หก อาร์สติล สามสิบ วัน คิดพีเก้าศูนย์ถาวรครับ ที่ทองหนึ่งวัน เอ็ม พี เจ็ด เอส สาม หนึ่ง หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า เจ็ด โอ เอ ถาวรครับ หนึ่ง สิบห้า สามสิบ
เดี๋ยวก่อน
นี่นะครับผม
ร้อนกลับบ้านนอนฝัน
ห้าสิบสาม หนึ่ง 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 สไนเขียวนะครับผม สอง ดาวนอส ซี จี เก้า บาเลตนะครับ บาเลต dsr นะครับผม สไนเปอร์ ไอเทม rare ที่หาไม่ได้แล้วนะครับผม ใครอยากได้ตัวหลักต้องตัวนี้นะครับ หนึ่ง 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 สาม สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด สี่ ซองเงินนะครับผม ซองทองกับซองเงิน เจ็ด สี่ สาม หก สิบ หนึ่ง สิบ อัลติแม็กร้อยนะครับผม พกโม่นะครับ พกยูซูยูซี่อีกหนึ่งกระบอกนะครับผมเฮ้ย ปืนโค้ดสี่กระบอกครับตัวนี้ลืมดูพกยูซี่ครับ พกโม่ก็พกบอมพกยูซี่นะครับผม ปืนแรสี่กระบอกนะครับผม สองเจ็ดเจ็ด สองแปดหนึ่ง หกสามสาม หนึ่งสามสิบ หนึ่งเจ็ดสองสาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด แฟดแบงค์พาร์ทครับผม ช็อกโกแลตครับ เจ็ดวัน นี่ครับ ร้อยสามสองครับ ไวเปอร์ ตัวหางฝั่งละสามสิบวันยังไม่เปิดนะครับ ไปเล่นทุกใบเนาะ มาดูหน้ากากครับ สามเจ็ดนี่ครับ หน้ากากบวกสี่แดงดาทองเพลงเทคดาเมจครับ สามสิบวัน หน้ากากขาวครับ บวกสี่ สามสิบวัน สามสิบ สามเจ็ด นะครับผม สามสามสาม สามสามสาม สามสามหนึ่ง สามสิบ เจ็ด นะครับผม ไอเทมครับ หนึ่งวันสองชิ้น สามวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้น หนึ่ง สามวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันเจ็ดชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้น สามวันหนึ่งชิ้น สามสิบวันหนึ่งชิ้นครับ หนึ่งวันเก้าชิ้น เลือดสิบ หนึ่งวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันหนึ่งชิ้น สามวันหนึ่งชิ้น สิบห้าวันสองชิ้นนะครับ หนึ่งเดือนนะครับเนี่ย หัวกระสุนเนี่ย หนึ่งวันสามชิ้น สามวันสองชิ้น สามสิบวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันเจ็ดชิ้นครับ ก่อสิบ สามวันหนึ่งชิ้น หนึ่งวันสองชิ้น นี่ครับผม รอรอครับ สี่พันห้าร้อย โอนหรือ wallet ช้าหมดจริงๆนะครับ ห้าพันห้าร้อย ทรู สี่พันห้าร้อย โอนหรือ wallet เท่านั้น